สวสวัสดีครับ ตอนนี้นานีมีแผ่น VCD คาราโอเกะ หนูมิเตอร์ชุดที่หกและหนูหลวงไก่ชุดที่ห้าคนนี้ก็แบบครับ มีคาราโอเกะ มีสีส้มซึ่งขอใช้เดือนมกราคม ใช้จนถึง อี ห้าสี่จนถึง ธันวาคมห้าหก โลโก้รุ่นไทยเธอสาวคือตอนนี้ซึ่งยุติการสยามเขาใช้ตั้งแต่ปีสี่เก้าสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถึงเอ็ดธันวาโลโก้สามสิบปีไอเอสต่อใช้ตั้งแต่มกราถึงธันวาห้าสี่อาสยาม บางโกก็คือเจ็ดที่จะไหนโลโก้ก็คือแปดเจ็ดเจ็ด มีเนื้อใช้เพลงทั้งหมดสิบเพลงสิบเอ็ดนะครับเหตุนักจักรยานเบสที่สิบสองแนะนำสินค้าโดยการหน้าที่กดดาวสิบเก้าหนึ่ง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 ห้าสี่ที่เป็นใหม่ย่าทอยอหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่ และทุกอย่างนะครับหลวงไก่ชุดที่ห้าเหมือนเดิม มีเหมือนเดิมนะครับสิบเพลงเอ็มวีคนที่กระบาดแนะนำสินค้า แล้วก็มีตะการหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งห้าเฮสอาสยามแบบเพลงทอน อาเทศก็จะเป็น คอนเทศอาจากนายนะครับ แล้วก็คันแรกนะครับ วันที่ผลิตก็คือ แล้วก็โลโก้ทอใช้ตั้งแต่ ที บี ซี และเกโพ ซึ่งขอใช้ตั้งแต่เดือนมีนาคมสี่หกถึงกุมภาพันธ์เจ็ดพิเศษดีซีและกุโพพึ่งในเจนะนาดูหน้าจอด้วยอัตโนมัติเจ้าของนิสิตและผมนิสิตอวสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดประเทศสินค้าดูซีดีวันที่ผลิต กรกฎาคมห้าสี่วันจักรนายวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมห้าสี่และทุกอย่างวันจักรนายยี่สิบหกกรกฎาคมห้าสี่เมื่อช่วงก่อนวันรู้สึกแห่งชาติหรือวันหยุดวันอังคารพืชปีวันพระสูตรพระเจ้าอันเธอพระเจ้ากับชนชายรุนวันพระราสูตรพระเจ้าอันเธอราชินี ก็วันอาสาฬบูชาวันข้าวสาและ วันวันทัศคุกสมเด็จพระเจ้าเจ็ดสิบสองพรรษาขนุนอาสา ก่อนวันก่อนเพลนรอยหลาดรอยแห่งดินดอทัน เปิดตัวรายการ เปิดเปิดตัว เปิดเปิดตัวรายเปิดตัวรายการห้ามหานิยมเป็นครั้งแรก ก่อนวันภาษาไทยแห่งชาติ และก็ก่อนที่บริษัทจะกระชงใบเพจใหม่ญาติทอย สี่ห้าศูนย์ห้าสี่โรงไก่ชุดที่ห้าบริษัท อาร์ เอส ตะกะมาชน มาริกามายุยา ซึ่งเขาใช้เดือนตุลาคมห้าสอง แผ่นและเหมือนกับ VCD เลย เพิ่งเกินนี้โลโก้วิทยเธอสาคือธานีสามสิบปีเอสอาสยามดิจิซูริโอคาราโอเกะ แล้วก็เยอะคอสมพูนมันสะดุดนะครับ แล้วก็แผ่นสอบแปก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ทุกอย่างครับแผ่นก็ไม่มีรอยเลย ผมซื้อ Shopee นะครับผมสั่งที่ Shopee นะครับ โอเค นี้ตกหน้าตกในชื่อเพลงคน้องคนอนเล่นเรียนในอย่างเอสูงด้วยเทนิสตอนนี้ ที่สัมพันธ์นี้มากที่สุดและตดหลังที่สุดเพลงโปรดมากที่สุด นี้แบบทุกอย่างเหมือนกันตกไม่เหมือนกัน มีรายชื่อเพลงนะครับไปเครดิตอันนี้ นี่นะครับ ที่สุดเพลงต้องกระโดดที่สุดเพลงโตโดยที่เอดอแต่สองสองสามนักนักฉึกจืดหนึ่งสี่ห้าเจอหลังคุกขึ้นชุยห้าหนึ่งสามเจ็ดธันวาสิทธนูหนึ่งสองเก้าบาทมีชุยห้าหนึ่งสามแปดบุคลีชีวิตที่มีสูงห้าเก้าวิไอเปอร์ที่ยุแปดทุถึงหนึ่งสี่สี่ลบแปดแสนชุดที่หกหนึ่งห้าเก้าอาสยามบอรัสหนึ่งหกสองและ ยินที่ติการเพลงและตัดใจหญิงชุกสองหนึ่งหกสามเสือสารที่เอสอาสยามดอทเพลงดอทคอมมีชื่อเพลงหมดสามสิบเพลงด้วยนะครับ แล้วสวัสดีคลิปนี้ สวัสดีครับ